กา อา มา ตา นา
เฮ้ย นี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาแล้วไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ย คุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะคุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ
ครับ
คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้
อืม
ทำไม มองหน้า
ครับ
ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ครับผม กอไก่ อืม อืม
เฮ้ย ไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ แก้วฉันแตกหมดแล้ว จะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮึวันก่อนเนี่ยนะ แกทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็ง ฮะ วันนู้นเนี่ย แกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้า ฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้า แล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ย นี่ แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันไล่แกออก นี่ แล้วเงินเดือนเนี่ย อย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ย ฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเนี่ย ไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไป ฉันไล่แกออกแล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
อืม
ออกไป
ครับ
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
อืม
และคืนนี้อย่าลืมติดตามชมวอลเลย์บอลเนชั่นลีกตอนนี้เหลือ 4 ทีมสุดท้ายนะคะ
อืม
โดยรอบรองชนะเลิศคู่แรกโปแลนด์อันดับ 7 ของโลก พบกับจีนอันดับ 6 ของโลกคืนนี้เวลาตี 3:45 นาทีค่ะ
อื ม
และต่อด้วยคู่สหรัฐอเมริกาอันดับ 1 ของโลกนะครับพบกับตุรกีอันดับ 3 ของโลกครับรับชมได้ตั้งแต่เวลา
อืม
7:15 น.ช่อง 7 HD ถ่ายทอดสดชมฟรีกด
อืม
35 และชมสดทางออนไลน์ได้ทาง bugaboo.tv และที่เว็บไซต์ teroasia.com นะครับ
อืม
จบข่าวและเทิงและละคร เป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะพุทธังนัตติโกธโน
อืม อัปปโตโนลุกเปเมื่อความสำเร็จยังมาไม่ถึงไม่พึ่งผู้โอ้อวดนะครับ
คนมักโกรธย่อมมาซึ่งทุกข์
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมคลองผดุงกรุงเกษมโฉมใหม่นะครับหลังจากทางกรุงเทพมหานครเข้าจัดระเบียบในพื้นที่หรือถอนสิ่งปลูกสร้างร้านค้าแผงลอยที่รุกล้ำบนทางเท้าเพื่อทำการปลูกต้นไม้และขยายทางเท้าให้กว้างขึ้นนะครับพร้อมกับให้บริการเรือไฟฟ้าสัญจรล่องชมวิวเมืองกันด้วยลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
อืม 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 อืม
สวัสดีค่ะ
ความสงบหนักแน่นเป็นเครื่องผ่อนปรนระงับความรุนแรง ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจในกันและกันได้ทุกกรณี
บริการสัตว์
โดยเฉพาะความสงบหนักแน่นในจิตใจนั้น
อืม
ทำให้เกิดความยั้งคิดพิจารณาตามเหตุตามผล
อื ม อืม
จึงช่วยให้สามารถขบคิดวินิจฉัยเรื่องราวปัญหา
ขอให้เราสามารถ
และกระทำได้ถูกต้องพอเหมาะพอดี
อืม
มีประสิทธิผล พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว